ถ้าลูกไอไม่หยุดไอทั้งคืนอันตรายไหมคะ ก็ดูสัญสัญญาณสี่ข้อนะคะ ที่ควรจะพามาหาหมอนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาการไอในเด็กมีหลายแบบ มันมีทั้งไอแห้งๆ ไอมีเสมหะ ไอเห่า ไอก้องเหมือนหมา หรือว่าไอเสียงวีดนะคะ แต่ละลักษณะก็จะบอกโรคที่แตกต่างกัน สาเหตุที่พบบ่อยอาจจะเป็นหวัดธรรมดา ภูมิแพ้จมูก หรือว่าหลอดลมอักเสบหอบหืดได้ หรือบางคนก็เป็นกรดไหลย้อนก็ได้ แต่ถ้ามีอาการอย่างที่บอกไปสี่แบบเนี่ย ก็แนะนำมาให้หมอนะคะ ให้หมอดูนะคะ หนึ่งก็คือไอจนหายใจลำบาก เหนื่อย มีซี่โครงบานนะคะ ไอติดต่อกันเกินสองสัปดาห์ ไอร่วมกับมีไข้สูงมากกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือสามวัน ไอมีเสียงวีดหรือว่ามีไอเห่า ไอก้องเหมือนหมาเห่าบ๊อกๆนะคะ เด็กที่ไอมีหลายสาเหตุ แต่ถ้าไอไม่ดีขึ้นหรือมีสัญญาณอันตรายอย่างที่หมอเล่าให้ฟังก็ควรจะพามารีบตรวจกับหมอนะคะ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนนะคะ